กลับมาอีกครั้งกับ Tpop Stage แต่ถ้าจะกลับมา ตีห้า ก็กลับมาอยู่ดี เดี๋ยวไปล้างหน้าก่อนแล้วกันทุกคน
สวัสดีครับ วันนี้มาถ่ายรายการนะครับ T-Pop Stage ครับส่วนวันนี้เพลงที่เราจะมา ขึ้น perform นะครับ เป็นเพลงดีอยู่แล้วที่ต้องลานะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นชุด costume ใหม่ด้วย ผมเพิ่งเห็น เมื่อเช้าเลยครับ ก็ เราดูเลยว่าภาพจะออกมาเป็นยังไง แล้วก็หลังจากเราถ่ายเพลงนี้เสร็จนะครับ เราจะมาร้องเพลงโอ้ละหนอ My Love ของพี่เบิร์ดธงชัยด้วยนะครับ เราดูเลยว่ามันจึ้งแน่นอนแล้ววันนี้ผมก็ เอาไม้กลองของผมมาด้วย ที่ใช้ใน เอ็ม วี เลยครับ มาดูว่า น้องจะอยู่ จนจบไหมนะครับ ถ้าตีแล้วไม้หักก็เป็นตำนานเลยวันนี้ เดี๋ยวรอดูนะครับ
นี่เนี่ยเป็นการถ่าย T-Pop Stage ที่ ผมรู้สึกสบายที่สุดในชีวิตนะครับ ตั้งแต่ถ่าย Thailand Music Countdown ตั้งแต่ถ่าย เอ็ม วี นะครับผม ผมขอบคุณซิงเกิลนี้ที่เกิดขึ้นมากในดีเดี๋ยวต้องลานะครับก็ขอบคุณที่เกิดขึ้นนะครับทุกอย่างมันง่ายไปหมดเลยนะ ถามว่าคิดถึงเต้นไหม ขอคิดก่อน ไม่เราเล่น คิดถึงครับคิดถึงมากเลยเต้นอ่ะโอ้อยากเต้นมากเลยไม่ไหวแล้ว แต่เสียดายเสียดาย เอ็ม วี นี้ไม่มีเต้นก็เดี๋ยวเราจะ เล่นดนตรีแทน สุดยอดมากครับยังแบบมีอีกเยอะๆได้เลยนะครับ band เนี่ย จะได้ไม่ต้องเต้น แล้วเดี๋ยวพาไปสัมภาษณ์ดีกว่าเดี๋ยวผมจะส่งไม้ต่อให้พี่กันเพราะพี่กันเนี่ยเขาอยากคุยอะไรกับ เยอะมากเลยกับ user เนี่ยลองดูครับลองดู
สกุลเราเมื่อเช้ามายังไง
แม่โทรปลุกตอนตีห้าให้โทรปลุกตอนตีห้า ก็ว่าต้องตื่นขึ้นรถหกโมงเช้า เข้าใจผิด คือกูน่ะตั้งนาฬิกาตีสี่ครึ่งถึงตีห้า ก็จะตื่นตีห้าวันนั้นแหละ แต่จริงๆเขาให้ถึงตีห้าให้ถึงตีห้าแต่ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ สุดท้ายก็มาเจอ location อยู่ดี
อืมแล้วมายังไงเมื่อเช้า ติดรถ
รถยนต์
หรือว่านั่ง
มอเตอร์ไซค์ไม่ไหว เรานั่งรถยนต์มามันไกลเกิน
ตอนนี้ก็กำลังรอ เวลาสมควรเพื่อไปกินข้าวเช้าอยู่ หิวข้าว
ก็เราก็แต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วแต่จริงผมง่วงง่วงนอนมากเลย ที่อยากจะนอนเหมือนกันแต่ว่าน่าจะต้องกินข้าวก่อนนะเพราะว่า เดี๋ยวไม่ไหวเดี๋ยวกินข้าวก่อนค่อยนอนแต่อาหารไม่มีอร่อยเลย มันดูหนักหน่วงนะ เราน่าจะเน้นซุปด้วย ประมาณนี้กินน้อยมากแต่ถ้าไม่หมดก็เอ้ยถ้ากินหมดก็เติม
พังสลายกลายเป็นอดีต
คือพอดีพอดีว่าก่อนอันนี้ผมเจ็บมือครับ แล้วก็มันก็เลยแบบว่าตอนแรกเขาคิดว่าผมยังไม่เจ็บมือ เอ้ยยังหายไม่หายเจ็บมือ ก็เลยไม่มีเครื่องดนตรี แต่ผมหายแล้วเดี๋ยวผมลองเอา
คือใต้ไฮยา
ฟอสเลต
อะไรนะ
ล็อกเกต
อะไร
เก่าแล้ว
มันดีที่สุดแล้วที่เธอเลือกเดินออกไปจากฉัน ที่เราเคยสัญญากันวันนั้นขอเธอโปรดลืมมันไปได้ไหม จงทำเหมือนว่ารักของฉันนั้นไม่เคยมีความหมาย ปล่อยความรักที่พังสลายกลายเป็นอดีต ตรงนี้ ถ้าเธอจะไป ก็อย่าได้หันมามองที่ฉัน อย่าทำให้หัวใจคนอย่างฉันต้องกลับไปรักตัวเธออีกเลย ได้โปรดหนีฉันไปให้ไกลไม่ต้องกลับมา เธอไปแล้วก็อย่าหันมาให้ฉันรักเธอทำไม ไม่มีเหตุผลที่ต้องยื้อหรือดึงดันอะไร
คนใจร้ายทำลายธรรมชาติทุกคนมีเยอะหมดเลยค่ะ ดิฉันเป็น fairy ที่ดูสัตว์ป่าฉันต้องดูแลรักษาต้นไม้พวกนี้ แต่พวกคุณ มนุษย์ทุกคนทำลายดอกไม้ คุณไม่ดอกไม้ทำอะไรได้บ้าง หนึ่ง
เราไม่บอก ย้อนมาให้ฉัน กลับไป ดีแล้วต้อง
Big Mountain เออมันเบามากเลย Big Mountain ถ้าได้ไป
ไม้ได้อยู่ใช่ไหมพี่กันไม้โอเค
ได้อยู่ครับยังไม่หักครับ น้องยังไหว อีกน่าจะอีกหลายงาน
อ่า
ถ้าหักเดี๋ยวว่ากันใหม่มีสต็อกเหลือไว้ครับ
อ้าว เป็นไงบ้างครับผมช่างกล้องของเราสดใสไหม <laughs> เติมพลังวะ <laughs> ง่ายครับ ก็เป็น T-pop stage ที่สบายที่สุดตั้งแต่ที่เคยทำมา เพราะว่ายืนเฉยๆ มันเป็นคอรัสซะส่วนใหญ่ครับเพลงนี้ แต่เพลงหน้าไม่แน่เจอกัน อ่าอย่าง Kim Victor ก่อนเนี่ยไม่ได้ทำอะไรใช่ไหมจะสังเกตดูได้นะรู้สึกได้ตะกี้ภาพตะกี้คือเหมือนด้วยความที่ไม่ได้ทำอะไรอ่ะเพราะฉะนั้นแบบมันจะล้นกว่าคนอื่นอ่ะแบบความโยกจังหวะหน่วงอะไรตะกี้ถ้าดูจากข้างล่างนะแบบอ่ะตรงนั้นอาจจะแบบตั้งใจเล่นตั้งใจร้องไงแต่ว่าไอ้คนที่ไม่ได้ร้องอ่ะ <laughs> เล่นอย่างเดียวแม่งโยก มีใครโยกตามไหมครับโยกตามคอมเมนต์บอกกล่าวได้นะ
เดียววันพระไม่ได้มีคนเดียววันพระไม่ได้มีคนเดียวเข้าพรรษา
วันพระมีคนเดียวไทยมีคนเดียว
คนเดียวนี่เป็นไง
เดี๋ยวนี้จะเป็นตัวดนตรี แล้วเนื้อร้องจะเป็นพี่กันกับฟ้าแลบฟ้าแลบ หมดแล้วหมดแล้ว ฟ้าแลบ
안녕하세요 카리나 에스파입니다. 카리나도 스네크레 스네크레 아키레 크레 크레 키레네.
คิเรแปลว่าในภาษาญี่ปุ่นนะครับแปลว่าสวยนะครับ เมื่อกี้ Chokun ก็บอกว่าคุณคาริน่าเนี่ยสวยมากๆเลยผสมกับภาษาเกาหลีนะครับผม
And 그거 English ขี้เหร่นะ
คิเรนะแปลว่าสวยมากๆเลย
ขี้เหร่เลย
ครับก็เสร็จแล้วครับผม ต่อไปก็เดี๋ยวลองคาราโอเกะครับผมวันนี้ก็จะมากับบทเพลงอะไร ต้องรอไปดูนะครับ
รอบนี้เรามาลองจริง ๆ แล้ว ไม่ขายตลกนะครับ เจอนะ
เอานะเรื่องเราเอาคืนไปก่อนนะไว้รอให้ถึงวันพระ คาราโอเกะ
โอ้และน้องน้องรอดีดีเรื่องมันอย่างนี้ต้องใช้เวลาถ้าก่อนเราพูดกันไว้คงไม่มีไปไกลตาพี่จะกลับมาให้สองปี
นักมวยไทยสำนักมวยไทยวันนี้ ขอเชิญ นักแข่ง
ไปแล้วนะคนดี
รอบหน้าศิลปินคนไหนจะได้มาร้องเป๊ปซี่ร้องเกะแป๊บ
แล้วเจอกันเลย
พูดออกมาฉันก็พร้อมจะไปหา ปลอบใจและซับ น้ำตา
สามารถสลับได้ว่าอยากสลับเป็นเอ่อคีย์บอร์ดครับ
เป็นคีย์บอร์ดเอาสลับกันเลยนี่สลับ
สลับ
ใช่ ไม่ใช่หมายถึงว่าหมายถึงว่าเครื่องดนตรีเครื่องดนตรีเราสลับกันใช่ไหม
ปิดคิวให้หน่อย
ครับผมก็เราถ่ายเสร็จแล้วครับ ก็เดี๋ยวอาจจะหาของกินอะไรเงี้ยเพราะรถติดมากเดินลงไป
เจอไปแล้วครับผมกับ T-Pop Stage Show นะครับผมตื่นตั้งแต่ตีสี่ครับ ตอนนี้เวลาเที่ยงพอดี เราก็ทำงานมา full day ครับ ถึงเวลาพักผ่อนแล้วครับผมก็สำหรับใครนะครับผมก็อย่าลืมนะครับติดตามด้วยนะครับกับ T-Pop Stage Show นะครับผมสามารถไปดูได้แล้วทาง YouTube นะครับตอนนี้เลยเข้าไปดูได้เลย
หรือว่าช่อง Workpoint ยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็อย่าลืมรอดู PROXIE นี่ด้วยนะครับผม Pepsi ร้องเกแป๊บ
Pepsi
รอดูว่ารอบนี้พวกเราไม่ออนแอดแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นเพลงใครนะจ๊ะ
โอเคครับ
แล้ววันนี้กระเป๋าที่พี่ใช้คือชื่ออะไรคะ
ก็เดี๋ยวเจอกันที่สุดปลายของขอบฟ้า